วันนี้ได้มาเยือน ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ ดินแดนที่เรา ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก ว่า ในชีวิตนี้ จะมาท่องเที่ยวในดินแดนแห่งนี้ให้ได้ และวันนี้ก็มาถึง โดยบังเอิญ ที่ข้าพเจ้า ได้มาส่งลูกค้าที่ เชียงแสน เลยได้มีโอกาส มาท่องเที่ยวณดินแดนอันสวยงามแห่งนี้ สามเหลี่ยมทองคำที่ ติดกับประเทศจีน ลาว และก็ไทยใช่ไหม เออ ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ